โอ้ปีเตอร์ look very nice ว้าว Thank you. ไหนดูทำหน้าเขาอ่ะ แค่นี้แหละ โอเค go เนี่ยแดดร่มลมตกเลยนะคะ ชมบรรยากาศสวยๆ ตอนนี้พี่ธนัทกลายเป็น engineering ประจำตัวสามีวิศวกรไปแล้วค่ะ เงินเดือนเขาบอกว่าเงินเดือนเดือนนี้เขาจะให้พี่ธนัทหมดเลย <laughs> ตอนนี้เรากลับมาบัตรเซตันอีกรอบนึงแล้วนะคะ เพราะว่างานที่เราทำค้างไว้ยังเหลืออยู่ เสียงดังเปิดกระจกรถ Who is boss?
Me.
<laughs> โอ้ยว่าบอส <laughs> เขาเป็นบอสพี่ธนัทค่ะทุกคน เขาเป็นบอสของทุกคนเลยค่ะ ไม่ได้เป็นบอสพี่ธนัทคนเดียว เขาเป็นบอสเวลาเขาทำงานนะ โอ้โห อย่างคัก
Kangaroos.
Kangaroo too ตอนนี้แดดร่มลมตกนะคะ
Kangaroo more.
เรา ต้องระวัง
Birds don't worry me. Birds don't do any damage much.
นก แล้วก็ จิงโจ้
Kangaroos will do damage. I've got rhubarb for kangaroos.
Yeah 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 I see แกบอ กว่า
They hit that rhubarb, they bounce off. Not do much damage to the car.
อืม ใช่ มันต้องซ่อมรถเลยนะ ถ้าเกิดว่า ชนอ่ะ
I've already hit one roo with the rhubarb.
<laughs> ไม่ใช่กลัวจิงโจ้ตายนะ กลัวรถพัง <laughs> เพราะว่าจิงโจ้เขาแข็งแรงอ่ะ โอ้ อันนี้คือเส้นทางไปทำงานไปกลับทุกวันนะคะ ได้ อะไรอย่างหนึ่งแล้วเนี่ย This look can ได้ของไปขายแล้ว ค่ะ
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
มีคนเก็บกระป๋องไว้ให้พี่ธนัทเอาไปขายค่ะ เขาดูในคลิปเขาเห็นพี่ธนัทไปขายขวด เขาก็เลยเก็บอันนี้ไว้ให้นะ โอ้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า